สวัสดีครับ คู่มือสั่งยาออนไลน์ฉบับมัลติมีเดียนี้ เป็นความพยายามของทีมคณะผู้ผลักดันการสั่งยาออนไลน์ 100% โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจารย์นายแพทย์กิตติชัยมูลวิริยกิจ อาจารย์นายแพทย์ธนินทร์เวชพินันท์และอีกหลายท่านที่ ไม่ได้กล่าวถึงแต่จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคตของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ที่จะทำให้การสั่งยาออนไลน์ 100% ในวันที่ 1 ตุลาคม 2558 นี้มีความเป็นไปได้สูงขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการทบทวนทั้งหมด สามารถดูตั้งแต่ต้นจนจบ ใช้เวลาเพียงประมาณ 15 นาที สำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มศักยภาพการสั่งยาออนไลน์ อาจเลือกดูบางบทท้ายๆ เท่านั้นก็ได้ หรือ อาจเลือกดูฉบับ Advanced ในลำดับต่อไป หรือ ปรึกษาคุณป่าน บุษกรธีรนันท์ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ภายใน 5217 หรือนายแพทย์ Chaisit Sangtawesin หมายเลขโทรศัพท์ 087 074 0115 ครับ กรณีอ่านฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ปรึกษาได้เช่นกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราต้องเข้าสู่ระบบก่อน โดยใช้ User Login และ Password ที่ทางกลุ่มงานสารสนเทศจัดไว้ให้ เมื่อเข้าระบบไปแล้วแพทย์ควรเปลี่ยน Password ในลักษณะเดียวกับการเปลี่ยน Password ทั่วๆไปเพื่อความปลอดภัย การเปลี่ยน Password นี้ควรทำบ่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับ การเปลี่ยนรหัส ATM หรือ Username plus Password ในกรณีอื่นๆ เพราะว่าในปัจจุบัน Username Password ทางกฎหมายถือเหมือนลายเซ็น การเปลี่ยน Password ทำได้โดยคลิกปุ่ม Change Password ที่ด้านบนซ้ายของจอดังแสดง นะครับ แล้วก็จากนั้นจะได้กล่องนี้ขึ้นมาให้เราใส่ Password เก่า ใส่ Password ใหม่ แล้วก็ Confirm Password ใหม่ จากนั้นคลิกโอเค เน้นนะครับว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะ Password ควรเป็นความลับส่วนบุคคลเนื่องจากตามกฎหมายปัจจุบันยอมรับกันว่า Password ตรงนี้เปรียบเสมือนลายเซ็นที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เป็นความลับส่วนบุคคลนะครับ เมื่อล็อกอินแล้วจะได้หน้าจอสั่งยาออนไลน์ในลักษณะนี้ ขั้นตอนเริ่มต้นของการสั่งยาออนไลน์เราต้องเลือกผู้ป่วยก่อน มีหลายวิธีที่จะเลือกผู้ป่วยแต่ที่แนะนำให้ ใช้คือการใช้สแกนเนอร์ หยิบสแกนเนอร์ส่องไปที่บาร์โค้ดที่หน้า OPD card หรือที่บัตรผู้ป่วย หรือในอนาคตหลัง 1 ตุลาคมอันนี้เราจะมีพาสปอร์ตซึ่งมีบาร์โค้ดเช่นเดียวกัน กดปุ่มให้แถบสีแดงจากสแกนเนอร์สัมผัสกับบาร์โค้ด เมื่อสแกนเนอร์อ่านได้จะมีเสียงสัญญาณ ติ๊ด ดังขึ้น1ครั้ง หน้าจอในตำแหน่ง HN นี้ ก็จะปรากฏ HN ขึ้น พร้อมกับ ชื่อนามสกุล ของผู้ป่วย เฉพาะในการนำเสนอครั้งนี้เพื่อสิทธิผู้ป่วยผมจะขอปิดส่วนนี้ไว้ แต่ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นหน้าที่ของแพทย์ในจังหวะนี้ที่จะต้องตรวจสอบความถูกต้องของคนไข้ว่าชื่อนามสกุลนี้จริงตรงกับที่เรากำลังจะตรวจหรือกำลังจะให้สั่งยาหรือไม่เพื่อป้องกันความผิดพลาด ถ้าผู้ช่วยในคลินิกบริการนั้นๆชั่งน้ำหนักและใส่ข้อมูลเข้าในระบบแล้วจะปรากฏน้ำหนักขึ้นในบริเวณนี้ด้วย เมื่อซักประวัติตรวจร่างกายแล้วจะเริ่มสั่งยาให้คลิกเข้าไปที่ช่องสีเหลือง บริเวณซึ่งด้านบนระบุไว้ว่าชื่อสามัญ พิมพ์ชื่อยาที่ต้องการทีละ3ตัวอักษร ชื่อยาที่พิมพ์นี้จะต้องเป็นชื่อ สามัญ คือ generic name เท่านั้นนะครับ พอคลิกแล้วจะมีชื่อยาหลายชนิดออกมาในลักษณะ drop down แบบนี้ให้เลือก การเลือก ทำได้โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ยาที่ต้องการแล้วกด ดับเบิลคลิก เมื่อกดดับเบิลคลิกเลือกยาแล้วระบบจะสร้างการบริหารยามาตรฐานสำหรับยานั้นๆมาให้ การบริหารยาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ เทคนิคการแก้ไข จะ ดูที่แถบเขียวใต้ชื่อยานี้ การแก้ไข มีหลายวิธี วิธีแรกง่ายที่สุด สมมุติยานี้ขณะนี้เป็น1แคปซูล3เวลา เมื่อต้องการเปลี่ยนจาก1แคปซูลในตัวอย่างนี้เป็น2แคปซูลให้คลิกแถบเขียวนี้1ครั้ง พิมพ์เลข2ลงไป เคาะ Enter จาก1แคปซูล3เวลาจะกลายเป็น2แคปซูล3เวลาโดยอัตโนมัติ วิธีที่ 2 ถ้าต้องการเปลี่ยนทั้งขนาดยาและจำนวนครั้งของการบริหารยา ให้พิมพ์ลงไปในลักษณะรหัส เช่น 2 star 2 AC star นี้คือเครื่องหมายคูณ ในภาษาเดิมของเรา ภาษาคอมพิวเตอร์ใช้ star เป็นลักษณะของการคูณ เพราะฉะนั้น2คูณ2 AC ก็คือ2แคปซูลวันละ2เวลาก่อนอาหาร ตรงนี้จะแสดงให้เห็นในช่องสีฟ้าขวามือถัดมา ตามตัวอย่างนี้จะเป็น2 star 2 PC คือ2แคปซูลวันละ2เวลาหลังอาหารเป็นต้น อาจจะยุ่งยากนิดนึง ถ้าไม่ถูกใจขยับไปเปลี่ยนในวิธีที่ 3 การแก้ไขวิธีบริหารยาในวิธีที่ 3 คือแถบเขียวนี้แทนที่จะคลิกเดียวใช้วิธีดับเบิลคลิก จะปรากฏตารางมาให้แก้ไข โดยใช้พิมพ์เอา ยังรู้สึกว่ายาก เราสามารถแก้ไขวิธีการบริหารยาในแบบที่ 4 ได้ โดยการคลิกเข้าไปที่ช่องพิเศษ จะปรากฏกล่องข้อความที่ต้องการให้พิมพ์ลงไปบนสลากยามาให้เลือกเขียนได้ 4 แถวดังรูปหากไม่ต้องการแก้ไขหรือแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงจำนวนยาต่อไปสั่งยาตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ต่อไปจนครบที่ต้องการในลักษณะเดียวกัน เมื่อสั่งยาครบแล้วตรวจสอบทบทวนจากนั้นพิมพ์การวินิจฉัยโรคทีละ3ตัวอักษร จะปรากฏกล่องการวินิจฉัยโรคมาให้เลือก เลือกโดยเลื่อนเมาส์ไปที่การวินิจฉัยที่ต้องการ แล้วกดดับเบิลคลิก แพทย์ทุกท่านสามารถให้การวินิจฉัยได้มากกว่า1โรค พอกด double click ชื่อโรคก็จะออกมาในบริเวณที่เราต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายคือการบันทึก การบันทึก เกือบทั้งหมดของเราจะเป็นผู้ป่วยที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกข้อมูลได้ตามปกติ ในลักษณะออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้ สำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่ลงทะเบียนตรวจ ตัวอย่างเช่นกรณี นำเสนอในที่นี้ก็จะเป็นแถบบันทึกสี F4 สีน้ำเงิน เมื่อลงทะเบียนตรวจ เรียบร้อยแล้วก็จะมีแถบบันทึกสีเหลืองอันนี้ให้ record อีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างเช่นในคลินิกฮีมาโต ซึ่งเรามีการบันทึกไว้ล่วงหน้าสีน้ำเงินก่อน แล้วพอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราถึงมาบันทึกสีเหลืองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใหม่ๆอาจจะยุ่งยากนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าขอให้เข้าใจว่ามันก็เป็นทักษะแบบหนึ่งตามปกติ Practice makes perfect เพราะฉะนั้นหากมีข้อขัดข้องปัญหาใดๆ สามารถปรึกษาได้ที่คุณปาน บุษกรธีรนันท์ หมายเลขโทรศัพท์ 5217 หรือผมเองนายแพทย์ Chaisit Sangtawesin 087 074 0115 ขอบคุณครับเพื่อประโยชน์ของเด็กไทยทุกคนในอนาคต